เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์ เก้า สิงหาคมที่บ้านพักแห่งหนึ่งตำบลนาป่าอำเภอเมืองเพชรบูรณ์มีเหตุทะเลาะวิวาทผู้ชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบสาม ปี กับอีกคนหนึ่งเป็นครู
ค่ะ
ชั้นมัธยมต้นโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่นี่แหละ เรื่องของเรื่องคือไม่รู้นึกยังไงเหมือนกัน
อา
ครูผู้ชายคนนี้ขับรถพาลูกศิษย์เป็นผู้หญิงอายุ สิบสี่ ปีมาส่งที่บ้าน มาส่งไม่ส่งเปล่า มาส่งเสร็จปุ๊บนั่งดื่มสังสรรค์กับครอบครัวของทางน้องผู้หญิงด้วย แล้วหนึ่งในนั้นก็คือน้าชายของน้องนักเรียน น้องผู้หญิงหลังจากมาถึงบ้านเสร็จครูมาส่ง ก็เดินเข้าไปฟ้องย่าบอกย่าว่าย่าตอนที่ครูคนนี้ขับรถมาส่งหนูที่บ้าน ครูลวนลามหนู ความทราบถึงหูย่าปั๊บย่าเดินลงมาจากบ้านเข้าไปต่อว่าครู พอน้าชายของหลานเนี่ยน้าที่นั่งสังสรรค์อยู่ด้วยกันเนี่ยได้ยินว่าเอ้า ครูลวนลามหลานเรา ประกอบกับความเมาเพราะก็น่าจะดื่มเข้าไปกลุ่มแล้วล่ะ
ค่ะ
ประเคนหมัดใส่จนครูต้องเดินหนีกลับไปที่รถแต่คราวนี้ ไม่ได้ขับรถกลับไปเปล่า กลับมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้คว้าปืนมาด้วยเป็นปืนจุดสามแปดกลับมาปุ๊บ ยิงใส่น้าชายคนที่ประเคนหมัดให้สองนัดเปี้ยงเปี้ยง ตายเลยนะครับ ส่วนตัวเองขับรถหอบร่างกายไปที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์เพราะได้รับบาดเจ็บเบ้าตาซ้ายบวมกับเลือดกบปากแล้วก็เลือดออกทางจมูกด้วย หลังจากตั้งสติได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจสภ.เมืองเพชรบูรณ์ บอกเดี๋ยวจะเข้าไปมอบตัว ไปถึงปุ๊บตำรวจบอกเห็นสภาพแล้วอย่าเพิ่งมามอบตัวเลย กลับไปรักษาให้เรียบร้อยอะไรก่อนแล้วหมอสั่งแอดมิดดูอาการ ครูถูกตำรวจสั่งอายัดตัวระหว่างที่นอนรอดูอาการนะครับแจ้งข้อกล่าวหาก็คือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาพกพาอาวุธปืน ตัวผู้ต้องหา ชี้แจงว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกทำร้ายก่อนการที่ไปเอาปืนกลับมายิงเป็นการป้องกันตัว ส่วนข้อกล่าวหาที่ว่าเอาแล้วไปลวนลามลูกศิษย์จริงหรือเปล่าเขาไปฟ้องย่าเขา บอกปฏิเสธครับ อาจจะมีบ้างที่ระหว่างที่ขับรถกลับมาส่งที่บ้านเด็กผู้หญิงเนี่ย ผมอาจจะเอามือลูบหัวแต่มันเป็นการลูบหัวด้วยการเอ็นดูไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝง นะก็ เนื่องจากว่าตัวน้องที่ถูกลวนลามเป็นเยาวชนอยู่เพราะอายุแค่
ค่ะ
ยังไม่เป็นเยาวชนเลยด้วยซ้ำ
สิบสี่
เออ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะสิบสี่ปี
อืม
ก็เดี๋ยวต้องมีทีมสหวิชาชีพเข้ามาร่วมในการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ